นานแสนนานกูจะมาเล่นเกมแบบนี้ นานมากเลย นานๆจะได้มาเล่นเกม PUBG ผมไม่ได้เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ย ประมาณ2 ปีแล้วเนาะ โอ้ยนานมาก ไม่ได้เล่นมานานคนลงด้วยครับผู้ชม <laughs> เอาแบบนี้ก็ได้ ก็เท่ โอเคโอเคลงลงลง โอเคถึงละ ใครกระโดดวะกระโดดกระจก โอ๊ยเชี่ยคน เชี่ย เชี่ย เชี่ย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  ตาเมื่อกี้แบบแค่เป็นการวอร์มเฉยๆนะผู้ชม อย่าคิดมากเลยตาเมื่อกี้เป็นผมไม่ได้เล่นนานไงวอร์มเฉยๆแป๊บนึงหากัน โอ้ยหนึ่งคนหนึ่งคน มีอยู่หนึ่งคน ตรงนี้หน่อย มีแค่คนเดียวอะ อะไรวะ ไม่เดือดเลย มีแค่คนเดียว เจยาเจยา เก็บ โอเค เจอปืนอะไรก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าปืนมันนิ่งมาก เฮ้ยกาค่ะเฮ้ยเจอคาว่ะดีอะสโคปด้วย สวยสวยสวย เจอคาเจอคาเกาะสอง เดี๋ยวไม่ใช่เดินไปเดินมาเจอคนนี่หรอ มีหมวกสองหมวก อ่ะมันปีนไม่ได้หรอ ผมก็ต้องปีนนี่ก่อน <laughs> เป็นเกมที่แก้รหัส อะไรไม่รู้ กลัวกลัว <laughs> ไม่ได้เล่นมาน่ากลัวมีคนด้วยเนี่ย เก็บมาไหม อะไรวะไม่เอา โอ้ย ทำไมมันเงียบจังเนี่ย โอเคพร้อมละพร้อมละ จะยิงให้หมดเลย อือหือ โดนโดน เฮ้ยยิงโดนได้ไงวะ เออเออเจ็บ เออ ตายตาย เมื่อกี้บอกว่าไม่มีคนไง อยู่ไหนวะ ไม่ได้ มุมนี้เราเสียเปรียบ มุมนี้เราเสียเปรียบมาก มุมนี้เสียเปรียบมาก มุมนี้ได้ไหมวะ โอ้ โอ้ shit โอ้โห ระเบิด ได้ไหมโอ้โห มุมนี้ได้ไหมวะ โอ้ ว้าวไม่เจอมันนานโคตรสุดยอด อย่าระเบิดหน้ากูนะ อุ้ยเสียงใกล้มาก อือหือต่อหน้าเลย อันนี้ป่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ของอะไรบ้าง กระสุน9 มม แมกกาซีน กระป๋องโค้ก แมกกาซีนไม่ใช่ ขาตั้ง กระสุน ได้ยินเสียงเครื่องบิน แบนเดด ระเบิดไฟ มันอยู่ไหน เอ๊ะนั่นหรือเปล่า ไม่รู้ยิงไปก่อนโอ้ย ให้มันยิงโต้ตอบอ่ะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยกระสุนหมด แตกหมดหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ชิต ทำไมได้ส่วนมันมาบ่อยจังวะ แล้ว ฟาร์มก่อน หมดหรือเปล่าวะ กระเป๋า3หวย โอ้โห หมวกสามหมวกสาม โอเค โอ้ ฮิวก่อนแล้ว จะวิ่งเข้าไปไงวะเนี่ย เดี๋ยว ขึ้นไปบนเขาก่อน มี scope อะไรไหม ไม่มีเลย เดี๋ยว หา scope ดีๆก่อน ผมขอหา scope อะไรดีๆอ่ะ ในนี้ก็ไม่มี
ตอนนี้ช่างกำลังเร่งมือก่อสร้างเรือดำน้ำจำลอง คาดว่าจะให้แล้วเสร็จก่อนที่พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือจะเกษียณอายุ
แย่ว่ะ นี่
ปี67ใช่ไหมเข้าประจำการเนาะ
เอ้ย
67แต่ว่าจ่ายเงินน่าจะประมาณงบปี
เชี่ย เชี่ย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 
นี้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้คนก็สังเกตกันอยู่เหมือนกันว่า
อะไรอะอะไรอะเออ
ได้ไหมนะเงินเหลือหรือเปล่ายังพอมีอยู่ไหม
มาดิ
เอามาทำไมนะคะประมาณนี้อันนี้หลายคนในโลกโซเชียลก็ถามนะไม่ได้ถามเองนะ
เฮ้ย scope คูณ2
ช่วงหน้ากลับมาติดตามคดีใหญ่ในอุดรธานีค่ะ
สวย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ ผมจะวิ่งเข้าไปนะ
คุณมีป้ายอะไรล่ะ
เฮ้ย
บริษัท
คุยเรื่องแคมป์พวกยศสูงอะ
เฮ้ย
ตกลงผู้กำกับว่าไงบ้าง
เห็นละเห็นละเห็นละ เห็นละผมเห็นละ
เขาบอกว่า ออกปฏิบัติการยัง50-50เรื่องนี้คือจบ
โยนไปก่อนโยนไปก่อน
แล้ว ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
ไหนไม่รู้โยนไปก่อน
ที่ขาดโรงเรียนแน่
โดนไหมวะ
แทบไม่เลย คือการตัดสินใจที่มีผลตามมา
โอ้เสียงใกล้มาก
ทั้งเป็นเรื่องเป็นตายแล้วเป็นความรับผิดชอบที่น่ากลัว
เฮ้ย เห็นละเห็นละ
นั่นแหละนายทหารถึงได้ต่างออกไป
ใช่แต่
ไม่แต่อะไรทั้งนั้น จะมานั่งบอกผมว่าคุณเดินหนีจากความฝันงั้นเหรอ ไม่รู้ปัญหามันคืออะไร
ผมเห็นละผมเห็นละ
มันเป็นแค่ความคิด
โทษทีนะ
ไปไหนแล้ววะ
กูไฟดับมั่ง มีตังอยู่ในห้องไป
มะพร้าวในเนื้อ
ได้มีตัง
บ้าอะไร นั่นเป็นสิ่งที่เราทำกับคนที่เกลียด
เดี๋ยวอย่า
คนพวกนี้เกลียดเรานะ ใครงั้นเหรอ ก็ไอ้พวกชาวกวนไง
โทษนะใครนะ
เรียกชาวกวมไอ้นั่นแหละ
พวกชาวกวมรู้ใช่ไหมพวกเขาเป็นอเมริกัน
เฮ้ยหมวก3
ขอพูดให้ชัดเจนเลยนะเจสันมะพร้าว ในเนื้อ
เอ้าทำไม
นี่ไม่ใช่
เออ เอ้ยด้านหลังด้านหลัง
เอาแล้วนะ
เรดโซนมาบ่อยยังเลย
อ้วนกินให้เสร็จก่อนลูกมันจะย่อย
เรื่องวิวาทเมื่อคืนนี้
โอ้
พวกทีม
ไม่ใช่วิวาท
มันตกลงบนหลังคาได้ไหมวะ เข้าก่อนเรียกก่อน ไอโซนแม่งตกโคตรบ่อยอ่ะ
บางทีการ ในช่วงทางเรา
บำบัดงั้นเหรอตลกดีนะ
ตลกดี
หมดหรือยัง ยังเหรอ
ในบนชอรู้สึกว่าการ
วงมาละต้องรีบลงไป
อย่างนั้นนะ
รีบลงไป
การบำบัดมันน่ากลัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
การเปิดเผยมันไม่เกลือจะช่วยเราได้ยังไงเพราะนี่ไม่ใช่เมืองต้องเปิด
มีข้างหน้าแล้วมีข้างหน้า
ก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ใช่ มีข้างหน้าอีกมีข้างหน้า โอ้
จ้าจ้าจ้า
เขาเป็นเจ้านาย
อะไรลูก
เราสินะ
เสียว
โอ้โห
คือเจ้านาย
เสียวจุดจุด
เก่งมาก
ยอมรับ
รูจุดเดี๋ยวกระสุนเข้าไปในรูจุด
ขอบใจนะจ๊ะ โอ้โหแต่มีอะไร
รอดไหมวะ
ขอบใจนะจ๊ะ
เฮ้ยข้างบนเขาข้างบนเขา
อ่า
ละลายเนี่ยมีตังไปเอาถ้วยใส่ไป
เห็นอยู่เห็นอยู่
เอาถ้วยรองไป
ผมน่ารำคาญอย่างนั้น ก็จนกว่าที่นายจะหยุดเอ่ย
อือหือ
ข้างนอก
มันยิงกูเอาข้างหลังอ่ะ
จะกินในของข้างเล่นเสียปูนมันจะละลาย
ไปลุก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 ไปกินข้างนอกก่อน
เออ
เขาน่ารักใช่ไหม
โอ้ลุกไปกินข้างนอกก่อนมันละลายเห็นไหมฮะ
การเป็นเครื่องจักรมหัศจรรย์มันทำสิ่งที่เหลือเชื่อ
ผมเป็นคนที่ยิงปืนไม่โดนสักนัดเลย
ลุกลุกลุก
เชี่ย
ลุกไปกินที่ข้างนอกมันจะเปื้อนน่ะ
อือหือมันยิงข้างหลังผมมาอีก
ไปกินให้เรียบร้อยล้างมือให้เรียบร้อย
อ๋อ
อยู่ซ้ายมือ ผม
น้องไม่ตั้งผ้าคีริ้วตรงนั้นมาด้วย
โอ้
บอกว่ารูปหล่อแล้วก็เป็นทายาท
โอ้
เออ
ข้างหลังตายหรือยังวะน่าจะตายไปแล้ว
ก็อ้วนให้หนูเรียกยังบ่ได้
ยิงตรงไหนวะนั่นไงเห็นละ เห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้ยอย่ามา
วันนี้แม่แกะให้มา
เดี๋ยวนะผมขอ
อ่า ตาย
น้องมีตังค์เหรอ
เออคลิปแรกได้ ผู้รอดชีวิต21ก็พอใจละ